เขาร้องทักทาย พ่อเขามาอย่างเงี้ยเขาก็ร้อง ไม่ได้ปล่อยให้อดอยากหรอกไม่ได้ร้องประมาณ อดอยาก หรือว่าทารุณสัตว์อย่างเงี้ยไม่ คนเลี้ยงน่ะรักเขาอย่างกระไรนี่ หาหญ้าให้กินอ่อนๆอ่อนๆ อยากให้เขากินอร่อยอ่ะ แกไม่ค่อยได้พักเด้อกลางคืนมานี่นอน <laughs> เหนื่อยมากกูนมาก แกเลี้ยงแกแกก็รักของแก ก็แปลกเหมือนกันเนาะ สายตาเนี่ยเขามองไกลนะไปเห็นอยู่สามแยกนะเห็นพ่อบ้านน่ะ เขาจะร้องทักเลย แล้วก่อนจิตภายังแข็งแรงก็ ออกไปเกี่ยวหญ้าเหมือนกัน ก็เห็นรถจักรยานพ่วงเข็นหญ้ามันเนี่ยร้อง ทักเลยแหละ เดี๋ยวนี้จิตภาไปไม่ไหวไง ก็เจอเขาจะไม่ค่อยร้องหรอก นานๆเดี๋ยวไม่เข้าใกล้ด้วย กลัว น้องๆรุ่นนี้เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด อันนั้นมันทำค้างไว้ มาทางนี้แล้วคะเนี่ย โอ้นี่ทำไมร่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บๆก่อน ถึงไหนแล้วเนาะ อ๋อเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว ตลก ไหวไหว มันอย่างน้องฮันเนี่ย คุณยกโบยกโบปุ้ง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 รั่วๆไปแจบอดตลก เดี๋ยวเราค่อยไว้เมื่อกี้ค่อยกับมันลืมเลยเนาะเฮ็ดจังไดเนาะฮันเนี่ย โอ้บ่แม่นเนาะค่อยจับผิดเครื่อง ค่อยมาจับ <laughs> ค่อยมา คำๆพี่จิจับผิดเครื่องเนาะ ไปเนาะไปจับเครื่อง FC มันเคยได้บ่มันบ่ได้เด้ ใส่ล่ะ เอานี่เด้เอาอันนี้น้องดาดาตัวนี้ โอ้ไปจับเครื่อง FC มันเคยได้บ่มันบ่ได้ดิเฮ็ดจังไดก่อนหั่นเนี่ยลืมแล้ว กดชื่อก่อนแม่นบ่ กดชื่อ แล้วก็ จุดใส่ละ เพิ่มผู้ดูแล อันนี้มันบ่แม่นตัวเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เด้อ ตลกขำๆ นี่ เออ ได้แล้ว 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 <laughs> โอ้ย ผู้เฒ่านี่ เอา ลองคอมเมนต์มาเด้อ เบิ่งเด้อ ตลกขำๆ ค่ะ พี่จิใส่ให้แล้ว โอ้ย จิ้มตรงโปรไฟล์เลยค่ะ ว้าว ก็จังว่าไปจับผิดเครื่องวะนี่แหม นั่น ได้แล้วอะ <laughs> ได้ประแจแล้วเจ้าอย่าไปหากวนผู้ใดเด้อ <laughs> ไปทางใดก็อย่าไปกวนหมู่เด้ เขาสิว่าประแจนี่มาจากบ้านใดอีก <laughs> หยอกเล่น หยอกเล่น อันบ่าวลาว คนมักม่วน มักเลาะนี่เอาบ่ล่ะเนี่ย ถ้าเอาก็บอกเด้อ เออ อันน้องดาด้า น้องดาด้าบอกพี่จิหน่อย แบบว่าใส่ไลฟ์นี้ พอเราลงไลฟ์แล้วเราก็ออกแล้ว พอไลฟ์ใหม่ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดมาก็ใส่อีกอะนะ แบบน้องดาด้าน่ะ ไปกดยังไงมายังไงอะ แนะนำพี่จิหน่อยสิ นี่เขา ใครเนาะบอกมาทีนึง โอ้ พี่เดือน แต่ว่าไม่ค่อยละเอียดไม่เข้าใจอะ เอาใส่ เดี๋ยว เอาใส่ ได้อยู่ครับ เอา ได้ก็สิใส่ให้เด้อ